สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิมพ์ช่อง Pimpim Rainbow อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวบ้านเพื่อนกันค่ะ คือ อี พี เนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะแบบมาถ่าย vlog หรือว่าทำอะไรนะทุกคนแต่ว่าเออไหนๆก็มาแล้วก็เลยแบบถ่าย vlog เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยเออได้เจอเพื่อนได้แบบมาสังสรรค์กันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนที่บ้านใคร ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะว่าเราจะไปทำเมนูอะไรหรือว่ามีเมนูพิเศษอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านนุ้งเอค่ะ คือจะบอกว่านุ้งเอเนี่ย เป็นเพื่อนที่แบบก็สนิทกันตั้งแต่แบบมาทำงานนะคะ ทุกคนเราก็เลย นั่นแหละก็ไปไปมามากันอะไรประมาณนี้ พอแบบช่วงนี้ก็คือพี่นุ้งเอนะคะ ก็ กลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีแบบเมนูแบบพิเศษ นั่นก็คือชาบูสไตล์ญี่ปุ่นแบบต้นตำรับนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแบบหน้าตาของเขาแล้วจะเหมือนชาบูไทยหรือเปล่า หรือว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ไปเจอกันที่บ้านนุ้งเอนะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้องเอเนี่ยคือไม่ใช่เป็นแบบรุ่นน้องหรือว่าอะไรนะ คือแบบอายุเท่ากัน แต่ว่าก็เรียกแบบชื่อให้ดูแบบน่ารักกรุบกรีบนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ไปไปกัน อันยอเซโย นะทุกคน
ไก่คากิ
เอ๊ะขอดูหน่อย
เนะเกะ
คาราเกะ
เออคาราเกะ
จี เอ
นะมือเบาๆ
เอ๊ะเดี๋ยวปั้นนี้เดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวปั้นก่อนปั้นก่อน
แกเขาจักหนา
อันนี้คือพี่การนะคะ อันยองเซโย
บอกเอา
こんにちは。こんにち
เอาเขา
ต่อไปนี่พี่การนะคะ
は。
หอมเป็นซ่อมของน้องเหมือนบอนะ
อันนี้คือน้องเอค่ะ
อ๋อมันได้ออกไปหรอไม่เจอเหรอ
เอ๊ะ
คุณไม่ต้องพูดกับน้อง
นี่ค่ะพี่เล็ก
กูกับกองอ่ะ
พี่การนี่คือเมนูอย่าง
日本の唐揚げです。ไก่ทอดญี่ปุ่นค่ะ
ไก่ทอดญี่ปุ่นค่ะทุกคน
ใช่
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเชฟของเราในวันนี้ค่ะ อันนี้คือในกระทะนะคะเรากำลังทอดจ้า
ไทยนี้
มันต้องใช้
เอ๊ะแกนั่งที่อ่ะ
ของซัดปลา
นี่มันแบบ ทำกินกันอ่ะทำเล่นที่บ้าน
ไก่คาราเกะเหลือนะทุกคนนี่
หน้าโดนใจกันนั่นแหละ
เราจะแอบกิน
อ้าวชาบูเนี่ยไอ้ซุกี้ยากิเนี่ยกินกับไข่
เฮ้ยนั่นไง
โอ้ มันถึงแต่งใจมันหนจ้ะ
ตอนนี้เรากำลังแบบเตรียมหม้อชาบูกันนะคะทุกคนนี่ ข้างหลังกำลังวุ่นวายค่ะ ส่วนเราก็อยู่เฉยๆค่ะนี่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องครัวและอาณาจักรของน้องเอนะคะ นี่นะคะใส่กะทิอันนี้จะเป็นแบบ นี่นะคะคือซอสญี่ปุ่นค่ะที่เราจะเอามาทำกันวันนี้นะคะคือ
สุกี้ยากิ
เออเดี๋ยว
สุกี้ยากิ
ซุกี้ยากิทุกคนอันนี้คือ
สุกี้ก็คือข้าวดอก
import มาจากญี่ปุ่นนะคะพี่การเป็นคนที่มาค่ะนี่ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะคะนี่คือซอสนะคะ
แล้วก็ อันนี้เป็นซอสเอ่อโงาละเป็นซอสเอ่องา ซึ่งมีรสชาติหวานนิดนึงกินกับชาบูก็ได้หรือสุกี้ยากิก็ได้
อืม อ๋อ
เดี๋ยวชิมดู
แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นอ่าน้ำส้มซอสเปรี้ยวที่ผสมกับโชยุ ซึ่งจะกินกับตัวชาบู
อ๋อชาบูแบบนี้
ชาบูตัวนี้คือเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปก็คือสาหร่ายทะเลไทยเขาเรียกถ้าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคมบุ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อ๋อ my god
ซึ่งเขาจะเอา
ภาษา
ซึ่งเขาจะเอาน้ำซุปตัวนี้ออกมาแล้วก็ไปชงกัน
อืมนี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะชาบูสไตล์ญี่ปุ่นแบบต้นตำรับนะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขอตัวไปมัดผมแล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะเมื่อกี้ไปคาเฟ่มาค่ะก็เลย
อันนี้
ไม่มีชุดนี้คงแบบกินชาบูไม่ไหวนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนทานอาหารนะคะ
คนห้องว่าโรส นี่ภาษาบอกคนจะห้องว่าโรสโรสนี่คือว่าเนื้อที่ไม่มีไขมัน ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ผู้หญิงแคลอรี่น้อย
เอ๋อะชอบ
ๆนะคะเราก็จะคนเราก็จะไม่ได้แบบ เป็นซอส วิธีทานก็ไม่มีอะไรถ้าที่ทานจริงก็กินกับไข่ไปเลย
ทำไมต้องเป็นชาบูต้นตำรับ
อ่า คิดว่าชาบูต้มแบบมันน่าจะ
ต้องทิ้งแบบ
ก็อยากให้ทุกคนลองกินดูอะไรดูอะไรอย่างนี้เพราะว่าไปทานทานชาบูที่นี่กับที่โน่น
อ๋อ
ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาเขาเรียกว่า
มันจะเหมือนกันไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อ่าใช่ใช่
รสชาติจะเป็นยังไง
ด้วย ต้นตำรับของเขาจริงๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ นี่นะคะ
จริงมันก็ไม่ได้ต้องทำอะไรแต่ว่า
แต่คือวิธีทานเขาทานกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะแล้วก็เออ ใช่จะได้ที่เราอ่ะได้ค่ะ อันนี้หนึ่ง
เลขอะ
วิธีทานแบบคนญี่ปุ่นนะคะหนึ่งสองสาม
ได้หนึ่งสองสาม
โอ้ my god กับไข่ดิบ
ไม่
<laughs> ไข่ดิบแล้วหนึ่ง
อร่อยมากค่ะ ไม่ไม่กลิ่นคาวเลยทั้งสิ้น
โอเค
ด้วยความที่
ถ้าไม่กินกับไข่ดิบเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
หมูอร่อยมาก นี่
มีน้ำจิ้มมันจะเป็นอะไร
ก็
น้ำจิ้มคนญี่ปุ่นเรากินอะไรเนาะ
อันนี้มันอยู่กับนี้อ่าเป็นน้ำส้มผสมโชยุก็จะเป็นอีกนึง
อ้ามอีกแล้วนะคะไปแล้วหนึ่งน่ากินมากอ่าตามด้วยเลยค่ะไปค่ะโออิชิ
โอ้ยจิ ดูมันทำมาแล้วค่ะ อ่า
แอนยาเนาะ
โกมาอะไรงา อ่าอ่ะเฉยๆอย่างนี้ก็ได้
นี่ค่ะ
ต้องชาบูอันนี้ คือหมูมันแมทมาก อ่ะ
ปึ๊บ อืม
กินแล้วหนึ่ง
เราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะทุกคน
อันนี้อร่อยจริง
อืม
อันนี้อร่อย
ไหนขอดู
อันนี้จะเหมาะกัน แต่อันนี้
ชาบู
เฉย
หนึ่งเฉยๆเพราะมันเป็นต้นรังเปิดเพราะว่านั่งนี่จะกองเปิดก็จะมากินกับใช่
เขากินจืดอยู่แล้วเนาะ
ๆใช่
เปิดจะมากินกับไข่ดิบแล้วก็ปรุงชื่อ
ชาบูน้ำดำ
เป็นซอสเปรี้ยวนี่
แต่ถ้าของถ้าผมถามว่าคนไทยแต่เขาจะบอกว่า
มันหวานแบบหวานแบบหวานน้ำตาลนะ
เราจะมาชิมชาบูน้ำดำนะทุกคน
เนี่ย มันจะหวานกว่าหน้าปลา
ก็ยังเกินที่อื่นที่อื่นก็จะพูดว่าหวานน้ำตาลยาก
ใช่มันจะมีกินอ่ะ
นี่คือต้องแบบว่าเขาเขาจะใจอย่างเลยเขาจะใจกับแค่นี้จริง
ดีมากรสชาติ
แต่เนี่ยได้ข้อมูลคนคอยสอนหน้าตา
มันจะมีกินเนาะ
คืออันนี้น้ำดำเนี่ยหนึ่งสูตรของเขาก็คือนั่นตัวดูนะนี่สไลด์เขาสูตรเขาซ่อนไปเนี่ยคนจะตกใจแล้วกินได้โดยสุขภาพมาก
ทุกคนแบบ
นี่
อันนี้คืออย่าง
ตอนแรกตอนแรกเป็นอะไรตอนแรกมันจะเหี่ยวจะให้นิดนึง
เป็นแห้งอะไรเล็ก
โอ้ยกินกัน
แล้ว อันนี้เฟิร์สกินกับไข่นี้
ไหนตรงนั้นตรงนั้นเนาะ
น้ำน้ำดำกินกับไข่มันคือสลัด
อร่อยมาก
แล้วน้ำใส่แล้วกินกับน้ำจิ้มตัวอีกก็
อ่ะแต่ปกติแล้วส่วนของฉันเนี่ยจะกินกับนี่
อ๋อ
น้ำส้มผสมโชยุ
อร่อยมากนะ
เอ๊ะแล้วอันเนี้ยตัวมีอะไรเป็นน้ำตาลโชยุมีลิ้น
เดี๋ยวเจอ หวาน
เออ
หวานอะไร
โอ้ยญี่ปุ่นหวานกว่านี้
ไม่เอา
เยอะไม่ได้หวานกว่านี้
ได้นะหวานอ่ะเอ็มันหวานเกิน
อืมทุกคนจะเจอหวานกว่านี้อ่ะเราจะเติมนี่หน่อยนะอันนี้รักออกมาจาก
ก็ดีเปล่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้
ชาบูค่ะ
ไปไปไปเลยอันนี้ผงนี่คืออร่อยมากรักนะค่ะ
ผมกิน เดี๋ยวจะคงไปกิน
เออเดี๋ยวไปถามตรงนี้ก่อน
เออกินก่อน
เรากินนี่ก่อน
กินเราไปกินน้ำพริกมากินก่อนเขามา
แล้วหน้าชาบูเนี่ย
มาแห้ง กินก็มา
อุ้ยน้ำซุปแบบน้ำใสดีมากคน
มันจะมีทั้งอย่างเนาะ
ทำไมด้วย
เออมันจะมีน้ำยาที่แบบ
น้ำจิ้มมันจะออกเหมือนนั่น
ทุกคนคือน้ำใสคือมันอร่อยมากคือปกติอะมันจะมาเหมือนแบบชาบูไทยอะที่แบบเอาไม่กินดีล่าแล้วก็เอามืออะทุกคน อันนี้คือแบบอุ้ยน้ำใส
ซึ่งตะกี้มันเป็นซุปตีทุกคนจะต้องกินก่อนแล้วแต่ว่าอันเนี้ยสำเร็จอย่าง
ทาน
แล้วมองถ้าพี่การทำได้ถ้าพี่จะทำก็พี่ทำสองหน้านี่คือเดี๋ยวพี่ชายจะกินก่อนว่าโอเคฉันเราจะไม่เทียบกับเขาแต่ว่าถ้าพี่การจะเปิดจริงๆพี่การจะเอาสองหน้านี่
ได้
อุ้ยถ้าตัวน้องเด็กจะเชียร์ก่อน
ได้
เนี่ย
มองการอันต้องอันนี้กันต้องมองใช่แล้วนั่งเรียกสมาทำเอง
อันนี้ของแข็ง
อ่ะได้เลย
อันนี้เรากินมาจาก
ได้
อร่อย
อันนี้คือน้ำแบบต้องลวกเยอะ
แล้วหาใส่อ่ะน้ำคุณเดี๋ยวจะมาอีก
ไปทำพูดอีกเหรอแล้วตอนนี้ตังก็ตัว
ญี่ปุ่นใช้ชุดกิโมโนเสิร์ฟโน่นนั่นนี่
เขาต้องน่ากันแล้ว
น้อยอยู่เวลาไปกินเซ็ตปุ๊บไปส้มตำเลย
เขาต้องใส่ไข่ก่อน
ตัวจิ้มจ้าแล้วตัวใส่ปากเลย
เออมีกินปกติเวลาไข่ดาวเนี่ยต้องชอบ
ไข่ไหมคะทุกคนคือมันต้องใส่ไข่ใช่ไหมคะ
ไข่ดาวมันมันจะไม่กลับ
ใช่ถ้าถ้าเป็นซุกี้ยากินี่จะกินกับไข่แต่เนี่ยก็จะแบบเนี่ยเขาแบบเหมือนเลี่ยนที่การจะชอบกินซุปก่อนเดี๋ยวกินกินนี่งาน
อุ้ยเขาสับด้านแบบดีมาก
ดีมาก
จิ้มกับอันเนี้ยมึงอันนี้ตัวตัวจิ้มแล้วก็จิ้มอันนี้ก่อนแบบ
เอาไปผมมันอะไรเนี่ย มันจะหาเพชรได้มันมันเขาดี
เคยกินต้นน้ำ
อ้าว
ไก่คาราเกะ
อันนี้จะเป็นคนละอย่าง
อันนี้จิ้มซอสนะ
นี่นะ
ไม่ต้องค่ะ
อืม
จิ้มซอสนะคะ
คือคนญี่ปุ่นจะชอบกินคาราเกะกับข้าวที่สุด
อร่อยเลย
เป็นอาหารประจำบ้าน
เป็นอาหารหวาน
มากใช่
นะ
ใช่
อันนี้
หวาน
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยทั้งสองอ่ะ
อันนี้ไม่หวานแล้วอันนี้ใช่กินกับ
เออพูดเลยน้องมันหวาน
มันแค่น่ะ
ถ้าคนญี่ปุ่นก็จะมาผสมน้ำเลยจะเป็นหัวคนไทยนะหวานแล้วมันเลยต้องผสมน้ำเลยถ้าคนญี่ปุ่นใส่นี่เลยนะใส่น้ำคุกกี้ไปนะ ใช่ค่ะ
มาต้องตายเลยค่ะ
เฮ้ยน่าจะปี
มึงต้องปิดนะ
มันได้เดี๋ยวจะแบบมาบ่อย
เออเอาไป
เออคนได้จิ้มไข่แล้วก็ข้าวผัด
สไลด์นี่คนละเย็นแน่นอนต้องกินเยอะๆเดี๋ยวผมเนี่ยเห็นเลยตัว
ผัดกันหน่อย
ไป
เขาไปกิน
กินกันมากเลยนะไฟดางอ่ะ
ยากิโซบะค่ะแม่
อืม อ๋อเขาใช้ข้างนอกเลยค่ะ อืมยากิโซบะญี่ปุ่นคือใช้ข้างนอกแต่ประเทศไทยคือมีแต่ผักกะหล่ำมาลงหมด
ที่ขายกันจะได้
อ่า
ไข่เอาเนื้อใส่ตรงนี้คือสุกี้ยากิจะโอเคอ่ะคือเขาชอบเองสดนะ
ที่ชอบผสมน้ำ
เออได้หมดแล้ว
แต่อันเนี้ยพิมชอบกินตั้งแต่เราชอบกินตั้งแต่
น้ำไข่ของมันเราไอ้ยังไง
เออปลาหมึกคือนะแบบนี้ในเชียงใหม่
เป็นอันนี้ข้าวหมายคือ
เอ็มเนี่ยต้องประตู
นั่นขนม
อืมกับซีอิ๊วดำ
ชัด กับสีดำ
พี่เราแบบน้ำเนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องกินอะไรแบบไข่
ไอ้แบบ
มันต้องเป็นในตัวไข่แดงดี
อุ้ยไข่แตก
อ๋อ ประมาณนี้
เดี๋ยวอะงานแล้วจิ้มงาเนี่ยอร่อย
คือกับคือกับอะไร เราว่าอะไรเหรอ
จริง น้ำจิ้มงาเนี่ยตอนนี้น้ำจิ้มงา
อืมเลิก
อ่ะดูเก็บไว้แล้วไปซื้อตามอันนี้ที่ท็อป
จะอยู่ที่
มีขายที่ท็อปนะคะ
นั่นเหรอ
อันนี้คือน้ำส้มใช่ไหม
น้ำส้มผสมโชยุ
น้ำส้มผสมโชยุ
ก็ที่เขาเรียกกันว่าพงซุ
เรียกยังไง
เนี่ยเห็นปะ
พงซุ
ที่ท็อป
ไม่เป็นอะไร
เออ
อันนี้คือ
ก็มาจากที่นู่น
อันนี้หาซื้อไม่ได้ค่ะต้องไปญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะมีมีรู้สึกว่ามีนะที่ที่ท็อปเดอร์
นี่ค่ะ มีที่ท็อปเดอร์
เยอะฟัง
ขายยากินซูชิหนังโคนไปซื้อที่ท็อปค่ะอีกนี่ค่ะนะคะอร่อยมากอันเนี้ยที่มันเนี้ยคือแบบรสดี
ถ้ามันกินน้ำมันกินน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเราไปกินมันนี่ก่อน
แต่เนี่ยว่าไปแล้วตอนนี้นี่นี่แค่นี้
แล้วก็ไข่นะคะยาวไข่บ้านมากินทุกคนต้องเป็นแบบออร์แกนิกเท่านั้นนะ
แต่ว่าก็ได้อะมันจะ
แต่มันจะคาวไงถ้าเป็นไข่บ้านอ่ะ
นิดนึง ถ้าคนชอบโอเค
อร่อยมากเออถ้าคนชอบไข่บ้านโอเคชอบแบบคาวๆอะไรเงี้ย
ชอบแบบขาว
แต่ถ้าไม่ชอบคาวๆก็ไปไข่ออร์แกนิก
เออเรื่องขาวๆไว้
รู้สึกแบบเอ๊ะ
เดี๋ยวแก้ว
เออ
เอาบังคับตักตักตัก
ก็เห็นที่แบบได้นะ